เข้ามาสักประมาณ 300 เมตรนะคะ เราก็จะเจอร้านแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็บรรยากาศจะแบบโล่งๆนะคะ คนเข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะ
Now I know why they call it the Bogane Cafe.
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามาที่ร้านคาเฟ่โบแกนนะคะ ความรู้สึกแรกที่เข้ามาในร้านนี้เนี่ย คือมีคำถามในใจนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจหรือนะคะ เพราะว่าเราดูแล้วเนี่ยก็เหมือนเป็นคาเฟ่ธรรมดานะคะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก และอีกอย่างคือหลังจากที่เราชิมอาหารแล้วเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเฉยๆนะคะ กาแฟ signature ที่ทางร้านแนะนำเนี่ย กาแฟดำในน้ำส้มนะคะ บางคนอาจจะชอบนะ แต่สำหรับจินนี่คือต้องเรียนตามตรงนะคะ เฉยๆกับรสชาตินี้นะคะ ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันพิเศษอะไรมากมายนะ
ปีกไก่เล็กมาก น่ารักจิ๋วด้วยอะดูดิ พิซซ่าเสร็จแล้วนะ
พอไปเดินสำรวจรอบๆร้านเท่านั้นแหละ เริ่มมีคำตอบในใจแล้วล่ะนะคะ บรรยากาศที่นี่อบอุ่นนะคะ ชิลๆ เหมือนเรานั่งอยู่ในบ้านนะคะ
ตัวนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์มากนะ
ในสวนมีไก่หลากหลายพันธุ์ให้เห็นนะ
ไก่เจ้
และฝูงเป็ดเนี่ย ก็จะเดินวนเวียนมาทักทายเป็นระยะระยะนะคะ เดินไปด้านหลังสุดของสวนเนี่ย จะมีเล้าไก่เลี้ยงนกยูง นก แล้วก็เป็ดสายพันธุ์สวยงามนะคะ เสียงร้องอันไพเราะของนกน้อยเนี่ย ก็ทำให้หายเครียดได้เลยทีเดียว
มีสัตว์วิ่งเล่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ มีทั้งหมด2ตัวนะคะ นกยูงค่ะ ช่วยหันมาให้ถ่ายรูปหน่อยค่ะ นกยูงค่ะ Oh, this bird is very beautiful.
Parrots are interesting.
อ่าฮะ
Parakeet.
น่ารักดีอ่ะ เออ เข้าท่าดีแฮะ มีนกยูงมีเป็ด นะ ดูไม่ออกค่ะ น่าจะเป็นไก่เหรอ ใช่ ไก่อะค่ะ รอบๆจะทำเป็นคลอง น่าจะมีเลี้ยงปลาด้วยเนาะ
อยู่ที่นี่ทำให้เรารับรู้ถึงกลิ่นอายของธรรมชาติ ในกลางดงตึกสูงที่ทยอยขึ้นในย่านนี้ เออนา อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ ที่ ดูไปเมื่อกี้นะคะ ไม่ใช่สวนสัตว์นะคะ เป็นคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าร้านบ้างนะคะ
ออกมาข้างนอก อ๋อ จะเป็นห้องน้ำค่ะ มานั่งสูบบุหรี่ได้ค่ะ
รอบๆบ้านเนี่ยจะเป็นร่องน้ำนะคะ และในสระเนี่ย ก็จะมีปลา มีเต่านะ โผล่ขึ้นมาทักทายเป็นช่วงๆนะคะ พูดได้ว่าสัตว์เลี้ยงตามมุมต่างๆของรอบบ้านเนี่ย เรียกรอยยิ้มจากพวกเราได้ตลอดเวลาที่นั่งอยู่ในร้านนะคะ และมีลุ้นกันตลอดนะคะ ว่าจะเจอสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างนะคะ
เป็ดวิ่งเล่น
คาเฟ่แบบนี้เนี่ยก็เรียกแขกได้เยอะเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆอะค่ะ พอได้เจอสัตว์เลี้ยงนะคะ พวกนกปลาไก่เป็ดอะไรพวกนี้เนี่ยคือ โอ้โห สนุกได้ทั้งวันนะคะ ร้านนี้ก็หาไม่ยากนะคะ อยู่ในซอยแบริ่ง ซอย 14 หรือจะเข้าทางซอยแบริ่ง 16 ก็ได้นะคะ จอดรถเนี่ยก็จอดตามซอยอะค่ะ หรือไม่ก็จอดเข้าไปในร้านนะคะ ข้างหน้าตรงบริเวณด้านหน้าจะเป็นที่จอดรถนะคะ ใครสนใจก็ตามมานั่งชิลได้นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอีกแบบนึงนะคะ โอเคจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย